อนุโมทนา หมอก้องทำบุญกฐินใหญ่ วัดโลกโมฬี จังหวัดเชียงใหม่ ได้ยอดเงินบริจาควัด 800,000 บาท เมื่อเข้าสู่ฤดูกาลของการทำบุญใหญ่ เป็นสุดยอดมหาทานบารมี สุดยอดมหาบุญที่หลายคนที่นับถือศาสนาพุทธ จะเริ่มทยอยทำบุญใหญ่ ร่วมบุญนำเงินมาบำรุงวัดและศาสนากัน หลังจากออกพรรษาด้วยใจอันเป็นกุศล ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ล่าสุดหมอก้องสรวิทย์ ที่ได้เป็นแกนหลักในการจัดกฐินใหญ่ เพื่อนำไปซ่อมบำรุงและปรับปรุงภูมิทัศน์ของวัดโลกโมฬี จังหวัดเชียงใหม่ ได้รวบรวมยอดเงินสูงถึง 800,000 บาท โดยหมอก้องได้เปิดเผยว่า งานถวายผ้ากฐินสามัคคีวัดโลกโมฬีเรียบร้อยด้วยดีครับ อนุโมทนาบุญทุกท่านที่ได้ร่วมบุญกัน ในส่วนของปัจจัยถวายวัดนั้น จะนำไปซ่อมบำรุงและปรับปรุงภูมิทัศน์ของที่หลายๆท่านได้ร่วมทำบุญในส่วนนี้กันมาคนละเล็กละน้อยตามกำลังนั้น ยอดเงินคร่าวๆที่ออกมา 800,000 บาทครับ